โรงแรม บี ทู ได้ก้าวสู่การขยายอาณาจักรธุรกิจแฟรนไชส์ในภูมิภาคอีสานตอนล่างอีกหนึ่งสาขาที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยดรนิรันดร์จาวลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท บี ทู Hotel จำกัด ได้ลงนามเซ็นสัญญาแฟรนไชส์ร่วมกับคุณสมบูรณ์ สุภนิมิตกุลกิจ จากบริษัท ยู พี เค Go Progress จำกัด เพื่อเปิดตัวโรงแรมสาขาที่สองในจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้ชื่อโรงแรม บี ทู อุบล แอร์พอร์ต พรีเมียร์ คุณสมบูรณ์สุภานิมิตกุลกิจ จากบริษัท ยู พี เค Go Progress จำกัด เปิดเผยว่าโรงแรม บี ทู อุบล แอร์พอร์ต พรีเมียร์ มีห้องพักที่หลากหลายถึง สี่ ประเภท รวมทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ห้อง ซึ่งถูกออกแบบและตกแต่งอย่างพิถีพิถัน พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟนิรภัย ตู้เย็นขนาดพอเหมาะ และเครื่องใช้ในห้องน้ำที่เตรียมไว้เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้เข้าพัก นอกจากนี้โรงแรมยังมอบพื้นที่ Co-working Space ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของนักธุรกิจ นักศึกษา และฟรีแลนซ์ ให้สามารถทำงานและสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ได้อย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมสัมผัสบรรยากาศสุดชิลที่ล็อบบี้บาร์ ซึ่งเป็นจุดบริการครบวงจรที่ผสมผสานระหว่างล็อบบี้ที่ทันสมัย และร้าน Wake Up Coffee ที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้คุณได้ดื่มด่ำกับกาแฟคุณภาพ หรือของว่างอร่อยๆ ได้ทุกเวลา ทำเลที่ตั้งของโรงแรม บี ทู อุบล แอร์พอร์ต พรีเมียร์ มีพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สะดวกสบายต่อการเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะต่างๆ โดยเฉพาะสนามบินนานาชาติอุบลราชธานี ซึ่งใช้เวลาเดินทางเพียง ห้า นาที และสถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีเพียง สิบ นาที ทำให้โรงแรมมีความได้เปรียบในด้านการเข้าถึงลูกค้าที่เดินทางมาเพื่อธุรกิจและการท่องเที่ยว ผู้เข้าพักยังสามารถเข้าถึงถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การเดินทางไปยังสถานที่สำคัญอื่นๆ ภายในจังหวัดเป็นไปอย่างง่ายดาย นอกจากนี้การอยู่ใกล้กับตลาดบ้านดู่ และตลาดสดเทศบาล ห้า ซึ่งเป็นตลาดท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง ในเรื่องของอาหารอีสาน อาหารพื้นบ้าน และอาหารตามฤดูกาล ยังเป็นจุดเด่นที่ทำให้โรงแรมมีความน่าสนใจ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ทางวัฒนธรรม และอาหารท้องถิ่น และสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มองหาประสบการณ์การช้อปปิ้ง โรงแรมยังอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลอุบลราชธานี ศูนย์การค้าชั้นนำของจังหวัดเพียงไม่กี่นาทีดร.นิรันดร์จาวลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บี ทู Hotel จำกัดได้กล่าวว่า จังหวัดอุบลราชธานีมีศักยภาพอันมหาศาล และเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรม การค้าชายแดน หรือการบริการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า การเปิดโรงแรม บี ทู อุบล แอร์พอร์ต พรีเมียร์ จึงเป็นการตอกย้ำถึงวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งตอบสนองความต้องการของนักธุรกิจ นักท่องเที่ยว และผู้ที่มาติดต่อธุรกิจในพื้นที่อย่างครบวงจร โรงแรม บี ทู อุบล แอร์พอร์ต พรีเมียร์ ถือเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสร้างประสบการณ์ที่มีคุณภาพสูง โดยผสมผสานความสะดวกสบาย ความหรูหรา ทำเลที่ตั้งที่ดีที่สุด และระบบการจัดการที่ทันสมัยเข้าด้วยกัน เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศในการบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้อย่างแท้จริง